โรงเรียนบ้านปรารถนาดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ สองสามศูนย์ หมู่สอง ตำบลป่าแฝก อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน แบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน สี่สิบเอ็ด คน และนักเรียนหญิงจำนวน สี่สิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด สิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรินนาราชชารี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปรารถนาดี โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ การบริหารงานวิชาการ ประกอบด้วย นางกนกพรนันทา หัวหน้างานวิชาการ และนางสาวนิลาวัลย์นามวิเศษ การบริหารงานทั่วไป ประกอบด้วย นางวงจันทร์รุ่งเรือง หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นายพดุงเกียรติศรีทิพย์ป้อม และนายจาวัยโสภา การบริหารงานบุคคล ประกอบด้วย นางสาวสุพรยอดจันทร์ หัวหน้างานบริหารงานบุคคล และนายปิยพงษ์ผิวขำ การบริหารงานงบประมาณ ประกอบด้วย นางสาวกมลทิพย์ถาละคร หัวหน้างานบริหารงบประมาณ และนางสาวชยามรแสงขาว ด้านที่หนึ่ง สภาพแวดล้อมทั่วไป โรงเรียนบ้านปรารถนาดี ได้ดำเนินการปรับปรุงรอบรั้วบริเวณโรงเรียน และปรับเปลี่ยนถนนภายในโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มีการกำหนดจุดตามทางเดิน เพื่อเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม บริเวณโดยรอบของโรงเรียน มีความร่มรื่น มีจุดสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนได้แก่ สวนดอกไม้นานาชนิด แหล่งพืชผักสวนครัว โรงเพาะเห็ด บ่อเลี้ยงปลา สวนยางพารา และโรงเลี้ยงไก่ไข่ มีสนามกีฬาที่ส่งเสริมการออกกำลังกายของนักเรียนที่หลากหลาย และยังมีสนามเด็กเล่นที่มีความปลอดภัย สะอาดสวยงาม มีอาคารเรียนและอาคารประกอบที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ภายในอาคารเรียนมีการจัดตกแต่งอย่างเป็นระเบียบสวยงาม มีห้องปฏิบัติการ ห้องเรียนพิเศษที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีระเบียบ สะอาด สวยงาม ได้แก่ ห้องสมุด และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีห้องสำนักงานครูที่สะอาดเป็นระเบียบสวยงาม มีโรงอาหารที่มีห้องครัวและสถานที่รับประทานอาหารที่สะอาดปลอดโปร่ง เป็นระเบียบสวยงาม มีห้องผู้อำนวยการโรงเรียนที่สะอาดเป็นระเบียบและสวยงาม มีห้องพยาบาลที่พร้อมใช้งาน มีการติดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาล และการใช้ยา สวยงามสะอาดและเป็นระเบียบ มีถังขยะในการคัดแยกขยะ และมีสถานที่เก็บขยะเหมาะสมเป็นระเบียบ ด้านที่สอง ด้านห้องเรียน โรงเรียนบ้านปรารถนาดีได้ดำเนินการดังนี้ ห้องเรียนทุกห้องเรียนมีการติดป้ายชื่อชั้นเรียน ชื่อครูประจำชั้น และสมาชิกในชั้นเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์จัดวางอย่างถูกต้อง มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มีมุมสำหรับเก็บอุปกรณ์ของนักเรียน เช่น มุมแก้วน้ำ มุมแปรงสีฟัน และมุมผ้าเช็ดหน้า มีสื่อและอุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีแสงสว่างที่เพียงพอและอากาศถ่ายเท มีห้องเรียนที่สะอาดเป็นระเบียบสวยงามและปลอดภัย โต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนมีเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและมีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบ โต๊ะเก้าอี้ของคุณครูมีความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ด้านที่สาม ด้านห้องสมุดและมุมหนังสือ โรงเรียนบ้านปรารถนาดีได้ดำเนินการดังนี้ มีห้องสมุดที่เพียงพอ เหมาะสมกับจำนวนนักเรียนที่มาใช้บริการ และมีหนังสือให้บริการนักเรียนที่มุมหนังสือของห้องเรียนทุกห้อง ห้องสมุดมีความสะอาดและเป็นระเบียบ มีแสงสว่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเท และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่านหนังสือและเรียนรู้ มีการจัดห้องสมุดที่ได้มาตรฐาน หนังสือมีคุณภาพสำหรับการค้นคว้า มีการแยกหมวดหมู่หนังสือ เพื่อง่ายต่อการค้นหาและความเป็นระเบียบ มีครูที่ทำหน้าที่บรรณารักษ์ และมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เช่น กิจกรรมบันทึกการอ่าน กิจกรรมวิชาการของโรงเรียน และกิจกรรมเสียงตามสาย ด้านที่สี่ บ้านพักครู โรงเรียนบ้านปรารถนาดี ได้ขอรื้อถอนบ้านพักครู จึงไม่มีบ้านพักครูในโรงเรียน ด้านที่ห้า ด้านห้องน้ำ โรงเรียนบ้านปรารถนาดี มีห้องน้ำที่สะอาด เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีระบบระบายอากาศ ไม่มีกลิ่นเหม็น มีแสงสว่างที่เพียงพอ ห้องน้ำอยู่ในสภาพดีไม่ชำรุด สามารถใช้งานได้ทุกห้อง มีระบบระบายสิ่งปฏิกูล และถังเก็บไม่แตกรั่วหรือชำรุด มีการแยกห้องน้ำสำหรับนักเรียนชายและนักเรียนหญิง โดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน